โอ้ เฮ้ย เกมแนวน่ารักนะครับทุกคน ใน ROBLOX อ่ะวันนี้ ROBLOX นะหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาเกือบเดือนนะครับ เออนี่คือบ้านของอ่ะและนี่ครับเราอยู่ในเกม Jim Computer นะครับ เป็นเกมแนว horror นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอผีเจออะไรหรือเปล่า แต่ว่าแบบภาพมันน่ารักดีก็เลยกดเข้ามาเนี่ยนะครับมีโซฟาด้วยนะ เปิดทีวีได้ไหม เปิดไม่ได้หรอ แล้วเหมือนเราจะต้องเอาไปเอาของหน้าบ้านเนาะนั่นก็คือคอมนั่นเอง นี่เลยครับคอมพิวเตอร์ เปิดยังไงวะน่าจะเอามาวางไว้ตรงนี้ป่ะ เออ แล้วก็ลองนั่งดู อ่ะ อ้าว ไอ้อ้าว โอเค เสียงอย่างนี้ใช่เลย อ่า อ่านข่าวครับ ข่าวอะไรเนี่ย อ่านมันไม่ค่อยชัดนะ เหมือนจะเป็นประกาศสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ อ่านไม่ออกเลย แต่ว่าเป็นธรรมดา อันนี้อะไร shop อ่า อ้าว อันนี้คือต้องซื้อ ซื้อไปไม่หมดแชท โอ้โน อ่ะเซิร์ฟเวอร์มันปิดตัวลงแล้ว โอ้ อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนุกเลย แล้วฟังของมาแล้ววะ ออกไปดูวะ อ่า อุ้ย มาสามอันเลยเหรอ อู้น่าสนใจว่ะ อ่า อืออันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห เกมผีจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โห อันนี้อะไร โอเค เหนื่อยแล้ว อ้าว จะเหนื่อยแล้วยังเดี๋ยวเดินสำรวจก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเหนื่อยสิเพื่อน เราอย่างไอ้ท่ากระโดดเนี่ย ประเด็นคือมีเลือดด้วยนะ ดูดิ มีเลือดด้วย หมายความว่าไงว่ามีเลือดเนี่ย อย่าบอกว่าเราต้องถือปืนไล่ยิงอะไรสักอย่างหนึ่งปะเนี่ย อุ้ย เอ๊ะ เอออันนั้นอันนั้นอะไรอ่ะ มันหายไปแล้ว อะไรวะ แต่ก็คือเราสร้างเออกำแพงได้นะครับอุ้ย อะไรอ่ะ น่ากลัวว่ะ กูไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว นอนนะไปนอน นอนเลยอย่างนี้นอนเลย อ่าหลับนะฮะ <laughs> หลับ เอ่อ day two แล้วใช่ไหม เอาไม่ใช่เอาเฮียจิบหายแล้วไง แล้วแล้วกูต้องทำอะไรเนี่ย เปิดคอมป่ะ ไอ้จิบหายแล้ว อ่า แล้วก็โดดไม่ได้ด้วย อะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ ออกไปนอกบ้านเหรอ ไม่ใช่ด้วย ทำไรอะ อะไรอะ อ่าเอ้ยเหี้ย อะไรวะ อย่าบอกนะไอ้ไอ้ตู้นั้นว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วตามหลักเกมผีคืนแรกเขาจะไม่ออกมานะครับ เต็มเต็มเต็มตัวครับเต็มตัวเต็มตัวโอ้โหเอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ฉันรู้สึกปลอดภัยอีกแล้วอ่ะ รู้สึกปลอดภัยแล้วอ่ะ ว่ามันไม่ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้รับเช้าวันนี้แน่นอนครับ เด็กติดเกมมามาเล่นคอม นิวครับอ่า คือเออเหมือนจะเป็นข่าวการ เกิดการฆาตกรรมครับผม ใน Roblox เฟือนในเมือง Roblox เฟือนปะ ฆาตกรรมแต่ มันไม่ชัดอ่านไม่ได้นะครับ เอ่อโอ้โหอ่านไม่ได้จริงนะแต่น่าจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวพอสมควรนะ โอ้ ในหลังคานี่ก็จะมีปืนนะครับปืนเอ้ยน่าจะปืน ปืนหรือเปล่า sniper ว่ะแล้วก็ของกินนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยโหลดแชทเอาเข้าได้เลยอ๋อ ยินดีด้วย เอ่ออะไรอะที่ login เข้าโหลดแชท โดยเป็นแอป แชทที่ใหญ่ที่สุดใน Roblox นะครับ อ่ะมันไม่มีอะไรเลยนี่อ้าวไม่มีอะไรเลยเฮ้ยคือกูเช็คตัวที่บ้านตั้งแต่ตอนเช้าได้ปะโอ้ อ่ะ เช็คไม่ได้คืนนี้มันต้องมี something แน่นอน นะครับนะแล้วของเมื่อวานหายไปหมดแล้วด้วยนะครับ
Can I get a cheeseburger, please? Mmm, cheeseburger.
ชีสเบอร์เกอร์
Mmm, cheeseburger.
ชีสเบอร์เกอร์
Mmm, cheeseburger.
อันนี้อะไรอะ sniper ครับลากหัวคมๆนะครับรอดูเนาะ เอ้าโอ้ย อันนี้อะไร น้ำตึงๆนะครับ อุ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันเปลี่ยนสีเอาเหนื่อยเร็วจังวะเอาฟังคง เลย โอ้ดูครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนสีได้จริง เปลี่ยนได้กี่อย่าง เปลี่ยนสีได้ป่ะ เปลี่ยนสีต้นไม้เลยอุ้ยเปลี่ยนได้ด้วยอ่าต้นไม้หลากสีครับ แล้วเปลี่ยนเตียงนอนเราไว้วะเราอยากเปลี่ยนอ่ะ อ่าไม่ได้อ่ายิงไปตัวเองอ่ะ เออของวันนี้ก็สนุกดีนะครับ เดี๋ยวแต่มันไม่เห็นมีโอ้โห <laughs> อันนี้โอ้โหไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้เริ่มจากตู้ไหนก่อนดีครับ เอาเอ่อ ตู้นี้ก่อนแล้วกัน อือหือโอ้โห อย่าบอกนะครับ อย่าบอกนะกูต้องโดนเล่นแล้วแหละจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปิดตาอ๋อไม่มีแล้วครับ อ่าโอเค ไม่มีอะไรนะครับคืนนี้ นอนได้เลยปะโอเคนอนได้เลยกู ถ้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับเหมือนผมเนี่ยนอนตีห้าเนี่ย ก็ แต่โอ้มีสี่ห้าช่องเลยเว้ย แล้วมาเปิดมา เสียงตึงๆนะครับเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับการฆาตกรรมเมื่อวานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แต่ที่แน่ๆมันไม่ชัดมันอ่านไม่ได้นะครับโทรศัพท์กูมันกาก โอ้ ของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้มีทาโก้ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วก็ อะไรไม่รู้แล้วก็ไอ้ไอ้นี่มึงเอามาทำไมแล้วก็โทรศัพท์นะครับ ส่วนแชทก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เอ๊ะจะว่าไปเรากด forgot password ดีป่ะ ไม่ได้วะอะไรวะ เรามาเช็คตู้นะครับทุกวันนะครับอืมมาเอาฝีที่ย้อมไว้เมื่อวานหายไปไหนหมดสาว อะไรวะของเมื่อวานนี่นะเออจะว่าไป อืม อืม ไปไหนอะ เฮ้ยไปไหนอะเอ้า กูน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว กูหนีเลยได้ไหม อันนี้อะไรเอ่ยอ่า ดาบไม้ โอ้ เกมแบบนี้นะ มาตัดต้นไม้แบบไม้คราบ อ่าไม่ใช่แล้วกูอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยเม็ดคิด เอ้า ใช่เพื่อ แบบใช้จากการตกจากต้นไม้อย่างเงี้ยหรอไม่น่าใช่นะ หลังบ้านมีอะไรหรือเปล่า หลังบ้านเราไม่มีอะไรใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย ไอ อ๋อ เพื่อที่จะอุ้ย จะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนะครับ อือหือโอเคอย่างตึงโอ้โหมึงกระโดดสูงเกินอ่ะ อะไร ทาโกะ ทาโกะเนี่ยทาโกะอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรวะนอนเลยได้ไหมเนี่ย อะไรของมันอ่าเออนอนเลยนอนเลยไม่มีอะไรเลยวันนี้ เอานอนดิเฮ้ย กูเหลืองสยองนะครับได้มาแล้วนะฮะ เหลืองสยองกูอ่ะดูดิวันนี้มีอะไร อ้ายย่านเดี๋ยวว่า กูย่านนะ ขอเปิดตรงนี้ได้ไหมโอ้โหเหี้ย เสี่ยวแบบอยู่ๆทีวีเปิดอย่างเงี้ยโอ้โหนี่น่ากลัวเลยนะ ไม่ชอบด้วยเกมผีถึงแบบ โอ้ยข้างนอก ไอ้นี่คืออะไร ข้างนอกมันเห็นอะไร ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัววะ แล้วมันรอดแน่ อ้าวมันปิดให้เลยเว้ย ไอ้เหี้ยคอมกูเปิดต่อไอ้เหี้ยจริงด้วยไอ้สัตว์ โอ้โห มันเปิดต่อไอ้แชทมีคนทักมาครับ ไหนดูพี่เอ เตเอ๊ะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนอำนาจแบบว่าเจ็บตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อ่าแล้วมึงก็โดนหลับขาโต๊ะไปเลยนะครับ เอ้ยมาดูกันดีกว่าว่า ข่าวเรื่อง เหมือนท่านนายกเนี่ยได้ประกาศและเรื่องเกี่ยวกับคนหายเลย หมายความว่าเรื่องข่าวของสองสามวันก่อนคนหายนะครับอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ซื้อของอะไรมาก็ไม่รู้เกีย แชทก็เอ๊ะมันมีหลักฐานนะพิมพ์ได้ไหมอ่ะพิมพ์ว่าหัวเฮ้ยไม่ใช่ มึงด่าบ้างเลยมึงใครไว้ใจ เออ นัดกันหน้าบ้านตอนแปดโมง หลังหลังเซเว่นปิดด้วยเซเว่นปิดกี่โมงวะ อันนี้เหมือนจะเป็น med kit อ๋ออ๋อ first aid เหรอ เอ้าอะไรอะกล่องน้ำใช่ไหมกินได้ไหม อันนี้ก็อาหารเหมือนซื้อของมาตุนไว้ ฮะ คืนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เอ๊ะ เป็นอะไรวะอุ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยรับกูหน่อยเพื่อนกูอยากหนีไปแล้วช่วยด้วย เพื่อน เอออะไรวะโอ้ อยู่ๆเจออะไรไม่รู้อะไรนั่นน่ะไอเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นั่นน่ะ เดี๋ยวรีบนอนนะครับนะเมื่อไหร่จะได้นอนไว้ไอ้สัตว์นอนดีกว่า นอนเอามึงเล่นคอมทำไมล่ะอ่ะ นอนเลยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวข้อมูลหมดนะครับทุกคน ขออนุญาตพักไว้ก่อนตรงนี้ ใครบางคนอยู่ในบ้านของฉัน ว่าบ้ากลัวบ้าไม่มีใครอยู่ในบ้านมึงหรอก เริ่มผิวเขียวหลังแล้วนะครับ อือหือ ว่าตู้ต่อไปมี something นะมี something something เหรอครับ น่ากลัววะน่ากลัวดีนะอันนี้ที่ให้เลยสามดาว เฮ้ย บ่มีหยังมันวะ ไอ้เหี้ยประตูอ้าว โอ้โหเมื่อกี้เอง มีคนโจรเข้าบ้านนะครับนะ อะไรวะเนี่ยกูเริ่มร้อนเลยรีบสูบมาเยอะ นะครับไหนดูของขาวก็น่าจะเป็นคราบอยู่ ท่านนายกบอกว่าเอ่อประมาณว่าอะไรไม่รู้แต่ที่แน่เขาบอกว่าให้อยู่ในบ้านนะครับ ซื้ออะไรมันจะซื้อมา กันบ้านตัวเองอะไรประมาณนั้นปะ มันซื้อไม้กับค้อนมาเนี่ยอ่า ว่าใช่แล้วท้องฟ้าแดงๆอย่างนี้มันมีอะไรบ้างเกิดสงครามหรือเปล่า ใช่ไหมอันนี้ค้อนอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่ออันนั้นปะ อะไรไม่รู้ดำๆเนี่ย นะครับเออปิดให้หมดเลย มาปิดประตูไม่ได้ด้วยอ้าวชิบหายเลยอ่ะ ปิดทีวีได้ไหมปิดทีวีอุ้ย มันสีส้มๆเหลืองๆกูนึกว่าปิดได้เพื่อน แต่ประเด็นอันนี้คืออะไร ดำๆอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไร อะมันคืออะไร ดำๆเหมือนโอ้โห เหมือนขวดเบียร์ที่เฟนเฟอร์อะประมาณนั้น นอนดิ กูนอนเลยดิไอ้เหี้ยนอนอ้าวนอน หวังว่าคืนนี้จะจบแล้วนะ ถ้าไม่จบโอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรของมึงเออ อยู่เงียบๆเลย ใจเย็นอ้าวอย่าสร้างเสียง ก็บอกว่าให้อยู่เงียบๆนะครับ สุดท้ายกูก็ต้องไปเช็คอยู่ดีป่ะวะ ใช่ไหม ไอ้ อย่างน้อยมึงก็ซื้อค้อนไว้แล้วใช่ไหมมึงก็หยิบค้อนเอาไปฟาดหัวมันถ้ามันเป็นคนมึงรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้จิมมี่อ่ะ จิมมี่มิสเตอร์บีด้วยอ่ะรวยไงรวยไงซื้อได้ทุกอย่างอ่า มันก็ไม่มีอะไรนี่นอนได้ได้ไหม กูรู้สึกมีแล้ว อ๋อ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เขาบอกว่าให้อยู่แต่ในพื้นที่ ที่มีหลังคาครับ น่าจะเกิดสงครามจะเกิดขึ้นครับน่าตรงนี้น่าจะเป็นรัสเซีย ผม อุ้ยเฮียอะไรอะกูตกใจหมดเลย โอ้โห เห็นไหมโป่งโป่งลากหัวคมๆมาดิครับมึงก็มาดิครับ ลากหัวคมๆนะครับมีใครกล้าปะครับผมลาก คมเลยนะครับ รอดูนะรอดูนะถ้ามึงเข้ามากูลากหัวคมๆเลยอะ เนี่ยอ้าวเอออะไรอะเอาเฮียลากหัวตัวเองไอ้สัตว์เอ้า อ้าวไอ้เฮียลากหัวตัวเองจบครับพอเลิกเล่น